Zoom Fund Flow กับคุณชาตรีโรจนอาภานะคะจาก SCB ค่ะ คุณชาตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์
คุณชาตรีคะในตอนนี้ทิศทางของค่าเงิน Dollar สหรัฐนะคะ ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นภาพของการแข็งค่าไปได้สวยเลย แต่พอมาเจอตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ bond yield ตกนะคะ ค่าเงินดอลก็กลับมาอ่อนค่าได้สักประมาณสัก สอง วันนะคะ รวมไปถึงฝั่งของทองคำกับ silver นี่โอ้โห ขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อยากทราบวิวว่าในตอนนี้ flow เองโดยเฉพาะรายใหญ่เองเนี่ยเขาซีเรียสอะไรกันบ้างกับในช่วงตลอดสัปดาห์นี้คะ
คือถ้าเรามองดูในแง่ของ performance ของตลาดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันมี divergence คือไปคนละทางมากๆบางตลาดก็เป็นบวกบางตลาดก็เป็นลบนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตลาดที่ไม่ต่างกันมากยกตัวอย่างเช่น week ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นจีน A share เป็นบวกเนาะบวกมาประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆเนี่ยส่วนหุ้นจีน
อืม
H share หรือที่ที่ฮ่องกงเนี่ยลบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์นะเนาะก็จะเห็นว่ามันน่าจะเป็นช่วงของการ rebalance เงินในตลาดโลกมากกว่าก็เลยไม่ได้เห็นทิศทางที่มันวิ่งไปทางใดทางหนึ่งชัดเจนมากนักในบรรดาตลาดหุ้นด้วยกันนะแต่ที่เห็นว่าวิ่งดีๆเนี่ยจะเป็นตลาด commodity เนาะโดยเฉพาะ
อืม
ตัวน้ำมันดิบนะฮะที่ week ที่แล้วนี่บวกไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะแล้วก็ทองคำแล้วก็ silver ต่างๆเองก็ขึ้นมาในอัตราที่เยอะเหมือนกันนะผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ geopolitical risk นะที่ก็เริ่มมีข่าวว่าทางสหรัฐเองก็มีการประชุมนะฮะผู้นำหรือนายพลต่างๆเองแล้วก็มีข่าวออกมาต่อเนื่องว่าเขาอาจจะเข้าไปจัดการเรื่องของการค้ายาเสพติด ในเวเนซุเอลาต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เป็นเหตุผลที่ราคาน้ำมันเองมันปรับตัวขึ้นมาแรงตามอีเวนต์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะรวมถึงในยุโรปเองก็มีข่าว ระหองระแหงกันระหว่างรัสเซียเนาะเรื่องของโดรนเรื่องของเครื่องบินต่างๆที่เริ่มเห็นเรื่องของการละเมิดน่านน่านฟ้าต่างๆเองก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งที่ทำให้ภาพของสินค้าโภคภัณฑ์เองก็ขึ้นมาได้ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะแต่ถ้าเรามองในภาพของตลาดหุ้นอื่นๆจะเห็นว่ามันมีทั้งตลาดที่เป็นบวกเนาะจีน
อืม
ญี่ปุ่นนะฮะอินโดนีเซียนะฮะนี่เป็นบวกส่วนที่เป็นลบเนี่ยก็จะเป็นไทยเป็นเกาหลีเป็นอินเดียเป็น
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ต่างๆเองก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มี direction ชัดเจนนะฮะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เห็นชัดคือเรื่องค่าเงินนะ week ที่แล้วจริงๆถือเป็น week ที่ค่าเงิน Dollar ใน performance ดีนะก็คือปรับตัวขึ้นมาตั้ง
ค่ะ
ศูนย์จุด เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะแล้วก็ค่าเงินบาทเองก็อ่อนกลับขึ้นมาทะลุ สามสิบสอง แล้วนะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าค่าเงินบาทเองอ่อนด้วยเนาะถ้าเราเทียบกับเพื่อนบ้านคู่แข่งเขาเนี่ยก็ถือว่าเราอ่อนกว่าที่อื่นนะโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ที่มีข่าวเรื่องของ
อืม
rating ของ Fitch นะฮะที่เขาเริ่มที่มาให้ negative watch กับ rating triple triple B บวกของเรานะซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากที่ทาง
อืม
Moody เคย downgrade เราเป็น negative watch ไปแล้วเนาะเมื่อช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมานะผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยนึงที่ทำให้เราเห็นเรื่องของเอ่อค่าเงินบาทที่อ่อนลงมาถ้าเรามองไปในแง่ของความเชื่อมโยงกับตลาดทุนก็จะเห็นว่าวีคที่แล้วครับ ในตลาดตราสารหนี้เองจะเห็นว่าตัว bond yield เนาะทั้งตัวกลางแล้วก็ตัวยาวเองปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะก็สิบปีเนี่ยก็ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะฮะส่วนระดับ สามถึงห้า ปีเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กว่านะจากที่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่านี้เยอะพอสมควร ส่วนหนึ่งก็สะท้อนเงินออกที่เราเห็นในตลาดตราสารหนี้จะเห็นว่าวีคที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินไหลออกจากตลาดตราสารหนี้ประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ position ของเขาที่เคยมี หกหมื่น ล้านตรงนี้ก็ลงมาเหลือ สี่หมื่น ปลายๆแล้วนะฮะนี่ก็เป็นภาพตลาดตราสารหนี้ที่ออกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะค่าเงินอ่อนด้วย อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของกังวลเรื่องของ
อืม
credit rating ของเรานะฮะ
อืม
ในส่วนตลาดหุ้นอันนี้จริงก็ต่อเนื่องเนาะคือต่างชาติก็ขายตลอดอยู่ดีวีคที่แล้วก็ยังขายอยู่นะฮะจริงๆแล้ว
ค่ะ
year to date ก็ก็เป็นคนขายนำมาเพราะงั้นเนี่ยวันนี้มันเลยกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันไหลออกทั้งตลาดออกจากทั้งตลาดหุ้น แล้วก็ตราสารหนี้เองก็เลยกระทบกับภาพของค่าเงินในระยะสั้นที่ผ่านมาเช่นกัน อันนี้คือตลาดไทยนะครับ
อืมค่ะอะได้ทราบเหตุผลแล้วว่าวีคที่ผ่านมามันก็เลยต่อเนื่องกันมานะคะว่าเอ้ยทำไม Dollar ในช่วงเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้มันเลยเป็นภาพของการหักหัวนะคะลงมาแล้วก็บาทเองกลับมายืนสามสิบสองบาทต่อหนึ่งดอลนะคะทีนี้มีอ่าเรื่องในช่วงวันนี้ก่อนพรุ่งนี้นะคะกับการแถลงนโยบายของทางครม.คุณอนุทินเนี่ยแหละค่ะมันจะส่งผลต่อความสวิงไหมหรือว่าตลาดเองยังคงจับตาเรื่องนี้อยู่คะ
ก็ผมคิดว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องเนอะเพราะว่าจริงๆนโยบายเขาเรียกเป้าหมายรัฐบาลนี้ก็ชัดเจนนะว่าผลักดันเรื่องของงบประมาณนโยบายต่างๆชั่วคราวนะแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะซึ่งทางคุณอนุทินแกก็พูดถึงนะว่าช่วงเดือนมกราคมก็อาจจะมีการยุบสภาเพราะงั้นเนี่ยในความคาดหวังนักลงทุนเองก็คิดว่าในช่วง
อืมอืม
สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าเองก็จะต้องมีโครงการกระตุ้นหรือว่าการพัฒนาต่างๆเพื่อจะให้เห็นการเติบโตของเศรษฐกิจที่ดีนะเพื่อเป็นการปูทางสู่การเลือกตั้งในสมัยต่อไปผมก็คิดว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกกับตลาดหุ้นไทยที่ก็นักลงทุนในประเทศเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะก็ยังคาดหวังอยู่มากนะส่วนหุ้นต่างชาติเองก็คงมองปัจจัยภายนอกแล้วก็เรื่องของค่าเงินประกอบกันไปด้วยเองก็จะไม่ใช่ผู้เล่นรายหลักที่จะช่วย
อืม
support ตลาดไทยนะเรื่องของนโยบายต่างๆเองคนที่โฟกัสมากๆก็น่าจะเป็นนักลงทุนในประเทศเองแล้วก็สถาบันในประเทศมากกว่านะครับ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นหุ้นไทยเองก็ถือว่าต้องรอเม็ดเงินแบบ sizing ใหญ่ๆนะคะเพราะว่ารายย่อยเองก็ดูเหมือนจะต้องจับตากันนะคะว่าในช่วงสองวันนี้จะจะมีอะไรนะคะที่ที่เกิดขึ้นในช่วงของการแถลงกันด้วยนะคะเอ่อตอนนี้ค่ะช่วงสัปดาห์นี้โอ้โหเราเราค่อนข้างที่จะเห็นภาพของตลาดแรงงานสหรัฐนะคะที่จะประกาศกันเนี่ยต่อเป็น part ต่อภาคที่สองต่อจากเงินเฟ้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นพฤหัสศุกร์นี้เองค่ะเราต้องรับความเสี่ยงอะไรบ้างคะคุณชาตรีคะ
พฤหัสกับศุกร์นี้จะมีตัวเลขการจ้างงานที่เป็นนัยยะเนอะก็เป็นหนึ่งในสองตัวเลขที่เฟดเขาใช้ในการตัดสินใจเรื่องของดอกเบี้ยเองก็คือไอ้ non farm payroll นี่แหละนะที่น่าจะออกวันศุกร์วันพฤหัสก็จะมีภาคเอกชนเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม
เอ ดี พี non farm payroll ออกด้วยเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันอ่อนแอลงตลอดนะฮะแล้วก็เดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าตำแหน่งอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับระยะยาวโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยก็ถือว่าหายไปครึ่งนึงอยู่แล้วเนอะการจ้างงานใหม่ตัวเลขรอบนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะซึ่งผมก็มองว่า
อืม
แนวโน้มที่ตัวเลขมันอาจจะชะลอตัวลงต่อไปก็ยังมีอยู่นะเพราะว่า
อืม
ถ้าเราอ่านข่าวจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการปลดการจ้างงานมากกว่านะที่จะเป็นเรื่องของการ create ตำแหน่งงานใหม่ๆผมก็คิดว่าอันนี้ก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เฟดเขามอนิเตอร์อยู่ด้วยนะแล้วก็ถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาตามตลาดคาดเองเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ว่าเฟดเองอาจจะมีแนวโน้มที่ dovish มากขึ้นนะเมื่อเทียบกับเมื่อมองในมุมมองของดอกเบี้ยนโยบายต่างๆเองซึ่งวันนี้เองเนี่ยนักลงทุนก็มองว่าเฟดเองจะลดดอกเบี้ยทุกครั้งที่เหลือของการประชุมในปีนี้อีกสองครั้งอยู่แล้วนะผมก็คิดว่าตรงนี้คงจะไปกระทบกับเรื่องของมุมมองปีหน้ามากกว่าที่ตัวเฟดเองเนี่ยมองว่าจะลดดอกเบี้ยแค่หนึ่งครั้งในปีหน้าโดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะถ้าเทียบกับที่นักลงทุนมองเอาไว้
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ครั้งเองเนี่ยก็ถือว่ายังต่ำอยู่เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าตลาดเองก็คงติดตามดูวันศุกร์นี้เป็นใจความสำคัญนะว่าถ้ามาตามคาดเองแล้วก็เห็นเฟดที่ผ่อนคลายลงแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในกับตลาดหุ้นนะฮะทั้งตลาดหุ้นอเมริกาเองด้วยแล้วก็ตลาดหุ้นเราด้วยเหมือนกัน
โอเคค่ะอ่ะ ถือว่าในตอนนี้ในในสภาวะนะคะของฝั่งสหรัฐนะคะ มันมีทั้งส่วนใหญ่จะจะเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการลดดอกเบี้ยของเฟดอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้มันกลับมาเป็นคลื่นเป็น wave ใหม่ละกันสำหรับการจับตาเรื่องของการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของทรัมป์นะคะ ตอนนี้คือก่อนหน้าอะทั้งเหล็กอลูมิเนียม ตอนนี้มายาละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยมองว่า เอ๊ะ มันจะเป็นความซีเรียสที่จะเกิดขึ้นกับการขยายวงกว้างในแต่ละ industrial หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเราตั้งแต่ทรัมป์ reciprocal นะคะ เมษามาแล้วก็โดนกันไปแล้วแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศกันตอนนี้พอมันเจาะลึกไปที่ราย industrial เนี่ย เออความ น้ำหนักในการแบบ weight ในเรื่องของอ่าสิ่งที่มันจะมีผลกระทบต่อแต่ละอุตสาหกรรมมันก็เลยมีมากยิ่งขึ้นตรงนี้เราเราให้น้ำหนักไงบ้างคะ
คือถ้าเราดูในช่วงหลังเราตั้งแต่ที่รัฐบาลสหรัฐไปแพ้คดีในศาลอุทธรณ์นะฮะเรื่องการใช้อำนาจตามกฎหมาย
อืม
ไอ อี อี พี เอ ในการออกไอ้ reciprocal tariff ที่ที่พูดถึงเนี่ยมันก็ทำให้ช่วงหลังทรัมป์เขาก็มาโฟกัสอยู่บนกฎหมายฉบับอื่นมากขึ้นเนาะอย่างเช่นไอ้เรื่องกฎหมายที่ใช้ในการต่อต้านเรื่องเอ่อเรื่องของความมั่นคงของชาติแล้วก็อ้างว่าเนี่ยทั้งยาทั้งเซมิคอนดักเตอร์เหล็กต่างๆนี่มันเป็นความมั่นคงเนาะเขาก็มาโฟกัสเป็นรายอุตสาหกรรมแทนเพียงแต่ว่าไอ้ตอนมาโฟกัสเป็นรายอุตสาหกรรมเองเนี่ยผมคิดว่าวัตถุประสงค์ของสหรัฐเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะเก็บภาษีตรงนั้นจริงๆหรอกเพราะเขาจะเปิดโอกาสเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นยาก็ดีที่บอกว่าเก็บ
อ่า ค่ะ อืมอืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆที่ก็คุยกันหลักร้อยเหมือนกันเองเขาก็จะเว้นเอาไว้นะแต่แต่ถ้าบริษัทไหนก็ตามที่มามี commitment ว่าจะมาลงทุนในสหรัฐโดยตรงในยาก็ดีในเซมิคอนดักเตอร์ก็ดีภาษีพวกนี้ก็ยกเว้นได้เนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ภาษีหรอกแต่เขาต้องการให้บริษัทเหล่านี้มาลงทุนในสหรัฐ
อืมอืม
เราก็เลยเห็นในช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มมีบริษัทที่ประกาศทยอยลงทุนในสหรัฐมากขึ้นทั้งผู้ผลิตยาต่างๆเองแล้วก็ผู้ให้ผู้ผู้ผลิตของเซมิคอนดักเตอร์ด้วยผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภาษีพวกนี้อาจจะเก็บจริงๆก็ได้แค่ไม่กี่บริษัทนะครับที่เขาไม่พร้อมที่จะลงทุนในสหรัฐแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่เป็น player ที่เป็นผู้นำอยู่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็ยินดีที่จะไปลงทุนในสหรัฐซึ่งลูกค้าของเขาก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะผมก็ว่ามันน่าจะออกมาในทรงนั้นมากกว่าเพราะก็ไม่ได้มองว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยภาษีตรงนี้มันจะกระทบจริงๆ กับธุรกิจโดยตรงนะอาจจะมีบางบริษัทที่ไม่พร้อมลงทุนอันนี้ก็โดนไปหน่อยก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนโมเดลไปขายคนอื่นแทนแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ที่เรารู้จักกันโดยส่วนใหญ่เขาก็มี
อืม อืม
plan อย่างน้อยส่วนในส่วนหนึ่งที่มันลงในสหรัฐอยู่แล้วแล้วเมื่อมีแผนที่จะลงเองเนี่ยภาษีตัวนี้ก็สามารถที่ยกเลิกได้เราก็เห็นในหลายเคสทั้งยาแล้วก็ทั้งเซมิคอนดักเตอร์นะครับ
อืม อืม โอเคค่ะ ก็เอาจริงๆเราเห็นกันมาหลาย industrial แล้วนะคะ ที่เจอประเด็นนี้นั่นเอง แล้วก็หลักๆก็คือนอกเหนือจากเรื่องของการขึ้นภาษีเองก็คือเป็นการดึงดูดให้แต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาลงทุนในสหรัฐมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเขาทำสำเร็จมันจะช่วยแก้ ปมของเขาที่เกิดขึ้นทั้งหนี้เอ่ยทั้งอะไรเอ่ยมันจะพอช่วยแก้ได้ไหมคะ หรือยังต้องเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่แบบนี้คะ
ผมว่าเป็นทีละเรื่องเนาะอย่างความหวังของสหรัฐตอนนี้เองเขาต้องการจะให้นวัตกรรมต่างๆรวมถึง
อืม
เอ ไอ เนี่ยเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจในอนาคตให้เติบโตแล้วก็มาแก้ปัญหาของหนี้เขาในภายหลังคือเขาไม่แก้ปัญหาด้วยการลดหนี้หรอกแต่เขาจะแก้ปัญหาโดยการสร้างการเติบโตของสหรัฐด้วย
อา
ด้วยเครื่องมือหรือด้วย engine ใหม่ๆที่ว่าคือ เอ ไอ เพราะงั้นวันนี้สิ่งที่อเมริกามีปัญหาอยู่ก็คือว่าเขายังต้องพึ่ง supply chain ของ เอ ไอ ก็คือ semiconductor
อืม
กับประเทศอื่นๆอยู่เพราะงั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาในอนาคตว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยโปรเจกต์ยักษ์ของเขาที่จะเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ อาจจะสะดุดก็ได้ก็เราต้องดึง supply chain ทั้งหมดให้ไปอยู่ในอเมริกาเพื่อให้ make sure ว่าตัวเองสามารถ control ได้ก็เป็นแผนเดียวกันหรือวิธีการเดียวกันกับที่จีนทำอะเนาะที่ control supply chain ของ semiconductor ทั้งหมดถึงยาเองวันนี้อเมริกาก็พึ่งภายนอกเยอะพอสมควรโดยเฉพาะยาที่มันไม่ได้มีสิทธิบัตรนะฮะยาที่เป็นเขาเรียกยา generic drug เองเนี่ยส่วนใหญ่เขาผลิตอยู่นอกอเมริกาเองถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเองก็ตามเนี่ยมันก็กระทบกับความมั่นคงของสหรัฐเองผมก็เลยคิดว่าประเด็นนี้อเมริกาเองก็คงจะต้องมาดูในแง่ของ supply chain ธุรกิจต่างๆให้เขาเป็น self self sufficient นะครับคืออยู่ด้วยตัวเองได้มากกว่าผมคิดว่ามันคงไม่ได้แก้ปัญหาหนี้ในฉับพลันหรอกเพียงแต่ว่ามันทำให้แผนระยะยาวของเขาที่เขาจะพึ่งพิงตัวเองได้แล้วก็ใช้
อืม อา
เอ ไอ หรือว่านวัตกรรมต่างๆในการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตมาลดมา dilute หนี้ลงมาเนี่ย
อาๆ
มันจะสะดุดลงไปมากกว่านะครับ
อืมโอเคค่ะทิ้งท้ายเลยนะคะในวีคนี้มันเจอนี่แหละเจอสองวันสุดท้ายของสัปดาห์เนี่ยจะต้องมาอกสั่นขวัญแขวนกันในช่วงสองวันสุดท้ายอ่าสอง สองวันนะคะในในช่วงต้นเดือนแบบนี้เลยทุกสัปดาห์แบบนี้เพราะฉะนั้นเราควรจะจัดจัดการเงินยังไงดีเพื่อไปตามโฟลว์ของรายใหญ่
คิดว่า ผมคิดว่าตัวเลขการจ้างงานเป็นนัยยะนะแล้วที่ผ่านมาเองเนี่ยก็เคยเห็นว่าตัวเลขนี้ก็มีผิดด้วยเนาะประกาศออกมาดีเกินจริงนี่มา
อืม <chuckles>
revise down ทีหลังอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าเราวางใจอะไรมากไม่ได้หรอกกับตัวเลขที่จะออกมาเพราะงั้นในการจัดพอร์ตเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความผันผวนระยะสั้นมากขึ้นท่านใดที่อาจจะมีกำไรอยู่บ้างแล้วโดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยที่ก็ขึ้นมาแต่แถวพันสามเองเนี่ยการขายทางกำไรบางส่วนก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่เก็บกำไรไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็แต่ก็ตามเนี่ย
อืม
direction ของเฟดเองถ้ามันเริ่ม ดำเนินไปแล้วหมายความว่าถ้าเขาเริ่มลดดอกเบี้ยไปแล้วเมื่อครั้งที่ผ่านมาแนวโน้มในอนาคตเขาก็จะเป็นลดดอกเบี้ยต่อเนื่องผมคิดว่าผ่านผ่านความผันผวนต่างๆไปมีโอกาสที่เราสามารถที่จะเก็บสะสมลงทุนได้ระยะยาวผมยังมองตลาดเป็นขาขึ้นอยู่แต่ระยะสั้นนี้ให้ระวังตัวเลขวันศุกร์นี้
โอเคได้เลยค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณชาตรีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ